สวัสดีค่ะ แชมป์ชวนกินวันนี้จะมาทำเปียกปูนกะทิสดนะคะ ด้วยวิธีง่ายๆ ใช้ส่วนผสมไม่เยอะค่ะ ส่วนผสมก็จะมีเป็นน้ำตาลอ้อย น้ำตาลทราย แล้วก็กะทิสด น้ำปูนใส น้ำใบเตยคั้นสด แล้วก็แป้ง อันนี้มันจะมีส่วนผสมของแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมนะคะ หลังจากที่เราแนะนำส่วนผสมกันไปแล้วนะคะ เราก็จะเทส่วนผสมทั้งหมด ลงไปในหม้อ แล้วก็ตั้งไฟคนนะคะ เทลงไปทุกอย่างลงไปได้เลย แล้วก็ คนให้เขาเข้ากันดีแล้วเราจึงเปิดไฟนะคะ ส่วนผสมนี้ สามารถทำขายได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะมี ความหวานน้อยมาก คนแป้งให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยใส่น้ำตาล ที่เราใช้น้ำตาลอ้อยนี่เป็นเพราะว่าเราก็จะได้สีด้วย แล้วก็ได้รสชาติที่กลมกล่อมขึ้นนะคะ น้ำตาลอ้อยนี่จะทำให้รสชาติ มีความแบบหวานไม่แหลมเกินไป คนไปเรื่อยๆเขาก็จะ เริ่มเข้ากับ น้ำใบเตยเองนะคะ อันนี้เป็นกะทิสดค่ะ แล้วก็จะ เริ่มเปิดไฟเลยนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ สีของใบเตยนี่จะ เข้มหรืออ่อนอยู่ที่ลักษณะของใบด้วยนะคะ ถ้าใบแก่สีก็จะเข้มขึ้น แต่ถ้าใบอ่อนสีมันก็จะอ่อนลง ค่ะ คนไปได้ประมาณ 10 นาทีนะคะ มันก็จะข้นหนืดประมาณนี้ ถ้า น้ำใบเตยของใครสีไม่เข้มนะคะ เราก็สามารถเพิ่มสีเขียว เข้าไปได้ สีเขียวแอปเปิลหรือว่าสีเขียวแก่ก็ได้นะคะ พอข้นหนืดแบบนี้แล้วเราก็เติมเกลือป่นลงไปประมาณปลายช้อนนะคะ ไม่ต้องเยอะนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเค็มเกิน เราก็จะแก้ยากนะคะ ได้ประมาณนี้แล้ว เราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราตักหยอดใส่ถ้วยกันนะคะ เสร็จแล้วใช่ปะ ขั้นตอนนี้เราจะ บีบใส่ถ้วยนะคะ เราจะใช้ ภาชนะง่ายๆ ก็คือใช้ถุงเนี่ยค่ะ เป็นตัวบีบเพื่อที่จะให้มันไม่เละ ไม่เลอะเทอะกับถ้วยที่เราจะใส่ มันจะได้แลน่ากิน ตักใส่ไปพอประมาณเท่าที่เราพอจะบีบได้นะคะ เพราะว่าถ้ามันเยอะเกินเราก็จะจับลำบาก ใช้ยางหนังสติ๊กเนี่ยแหละค่ะ ผูกปาก เพื่อให้ลมออกก่อนนะคะ เราควรที่จะใส่ถุงมือด้วยนะคะ เพราะว่าตอนที่เรา จับบีบใส่ถ้วยเนี่ย มันจะมีความร้อนอยู่ เพราะเราไม่ได้รอให้เย็นเราบีบใส่ถ้วยเลย ตัดรูไม่ต้องใหญ่มากนะคะ ประมาณ เกือบเต็มถ้วยแต่ว่าไม่ต้องถึงขอบบน ถ้วยที่เราใช้เป็นถ้วยแคปซูล ขนาด 3 ออนซ์นะคะ ฝาโค้ง แต่ถ้า เพื่อนๆมี ถ้วย 3 ออนซ์แบบอื่นที่หาซื้อได้ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราใช้ถ้วยแบบนี้มันจะเหมือน เพิ่มความน่ากินทำให้คนอยากซื้อมากขึ้น เพราะว่ามันเป็นทรงที่ ดูแล้วมันสวยงามอะค่ะ ทำแบบนี้มันก็จะไม่เลอะขอบเลยนะคะ ถ้าเราใช้ ช้อนตักใส่เนี่ย มันมีโอกาสที่ จะเลอะ เสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตาของตัวเปียกปูนประมาณนี้นะคะ ถ้วยจะเป็นทรงแบบเนี้ย เดี๋ยวเราจะมาทำหน้า กะทิราดกันอีกทีนะคะ เรามาทำหน้าของเปียกปูนกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมี กะทิสดนะคะ แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ ก็เกลือป่นประมาณ ครึ่งช้อนชานะคะ คนให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ เราถึงเปิดไฟ ใช้ไฟกลางๆนะคะ คนกะทิไปสักพักมันก็จะข้นขึ้นแบบนี้นะคะ ก็คือ ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาตักหยอดกันนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ค่ะ เมื่อกะทิได้ที่แล้วนะคะ เราจะใช้วิธีเดิมเลยในการหยอด เทใส่ ถุงเหมือนเดิมค่ะ ตัดดูไม่ต้องใหญ่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเผื่อเราบังคับไม่ทัน เวลาเขาไหล มาที่ถ้วยค่ะ มันจะทำให้ล้น เดี๋ยวพอตอน กะทิเย็นหน้าเขาจะแข็งตัวขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ ค่ะ พอเราหยอดกะทิหมดทุกถ้วยแล้วนะคะ เราก็จะเติม งาขาวงาดำลงไป เพื่อ ให้สีสันน่าทาน เติมแบบไม่ต้องกระจายนะคะ จะสวยงามกว่า ถ้าเราโปรยไป แบบวงกว้างมันจะอะไรไม่น่ากิน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะแต่ง เขาด้วยใบเตยนะคะ ตัดให้เป็นแฉกๆ ลักษณะของใบเตยเราล้างก่อนนะคะ แล้วเราจะตัดเขาให้ เป็นแฉกแบบนี้ เลือกใบที่ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ จะสวยกว่า เราก็ปักเขาไปตรงกลางเลยนะคะ ตรงกลางที่เราโรยงา เมื่อเราเสียบใบเตยเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาได้เลย เขาก็จะได้เป็นทรงประมาณนี้ค่ะ น่าทานไหมคะ ค่ะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ค่ะ